ครับ ตอนนี้ เริ่มทดสอบปั๊มนะครับ ทดสอบระบบนะครับ ปั๊ม โซล่าเซลล์นะครับ อันนี้ ปั๊มท่อออก 2 นิ้วนะครับ 2 นิ้วนะครับ ตอนนี้แดดบ่ค่อยมีนะครับ ถือว่าได้น้ำแห้งแห้งครับ รอบปั๊มก็บ่สูงนะครับ อันนี้แอร์แวร์นะครับ ที่เฮ็ดเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ยังบ่ทันได้แล้วนะครับ ต่อทดสอบระบบทดสอบปั๊มทดสอบแผงนะครับ อันนี้ ปั๊ม กำลังทำงานนะครับ เสียงปั๊มนะครับ ตอนนี้รอบ บ่สูงนะครับ รอบบ่สูงปานใดนะครับ เบิ่ง รอบพัดลมนะครับ หมุนช้าๆครับ แต่ว่าน้ำนี่แห้งขนาดเลยครับ ตู้คอนโทรลนะครับณตอนนี้ นะครับ กระแส นะครับ แอมป์นะครับอยู่ที่ 3.5 นะครับ เอาไปเบิ่งข้างนอกนะครับเบิ่งแดด ตอนนี้แดด เริ่มมาจักหน่อยนะครับ แต่ว่า บ่ถูกแผงนะครับเพราะว่าบ่ายแล้วจะมีปัญหาเรื่องร่มยางนะครับ ตอนนี้แผงถูกแดดอยู่ประมาณ2แผงครับ อีก2แผงนี่แทบจะบ่ถูกแดดเลย นะครับ เพราะว่า ตอนนี้เวลาก็ บ่าย 2บ่าย 3บ่าย 2นะครับ แดดแทบบ่มีเลยครับ นี่ครับเบิ่งฟ้าครึ้มนะครับ ฝนสิตกนะครับ ฟ้าครึ้มนะครับ เบิ่งน้ำนะครับ ถือว่าน้ำ แห้งพอสมควรนะครับ ถือว่าน้ำแรงนะครับ โอ้ น้ำท่วมพรวนๆเลย ถ้าแดดออกเต็มผมว่าน่าสิแรงครับแรงคักนะครับ อันนี้แดด บ่เต็มที่นะครับนี่ครับ แผงถูกแดดอยู่แค่เท่าใดเองถือว่า แค่นี้ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าปั๊มทำงานได้ เยี่ยมเลยนะครับ ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ แผง โมโนฮาล์ฟเซลล์นี่บ่ได้ใช้ไฟฟ้าเด้อครับเด้อ อันนั้นปลั๊กผมดึงมาตัด หัว มาตัดท่อซื่อๆนะครับ นี่นะครับท่อ ดูดนะครับผมใส่สายอ่อนนะครับ นี่นะครับ เบิ่งน้ำวนกลับมานะครับเริ่มขุ่นนะครับ ท่อก็จุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ ไปนะครับ ใส่ ระบบไปหั่นนะครับ ปั๊ม น่าจะห่าง อยู่ประมาณอันนั้นก็4 5 6 7 8 9น่าสิ9เมตรพอดีนะครับแต่ว่าเป็นแนวราบนะครับบ่แม่นแนวดิ่ง โดยสเปคปั๊มก็ดูดน้ำแนวดิ่งได้ประมาณ8 ถึง 9เมตรนะครับ ตัวนี้ทดสอบนะครับเบิ่งน้ำ จากน้ำ ใสๆเริ่มขุ่นนะครับเพราะว่าวนกลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มื้อนี้น่าสิทดสอบได้ประมาณส่ำนี้นะครับเพราะว่า ช่วงเช้าแดดบ่มีนะครับเลยบ่รู้เต็มที่ว่าปั๊มทำงานเต็มที่แรงส่ำใดนะครับ แต่ขนาดส่ำนี้นี่ ผมก็ถือว่าแรงนะครับแรงเติบเลยนะครับ เปิดน้ำ2ท่อได้สบายเลยนะครับ2ฝั่งได้สบายเลยตัวนี้เป็นฝั่งท่อที่สิไป หา ส้มโอนะครับ ตรงนี้ปั๊ม วาล์วตรงนี้ยังบ่ทันต่อนะครับส่วนสิไปหาทุเรียนฝั่งทางพุ่นนะครับ ถ้าเวลารดน้ำก็ คงต้องได้เปิด2ทางนะครับ อันนี้ถือว่าเปิดทางเดียวน้ำส่ำนี้ถือว่าแห้งครับพอในระดับหนึ่งนะครับ ถือว่าอย่างน้อยบ่มีแดดก็ น้ำใช้ได้นะครับ แล้วครับไว้อัปเดตคลิปต่อไปนะครับ ไว้มื้อใดแดดออกนะครับผมสิแวะมาถ่าย อัปเดตต่อให้เบิ่งนะครับ วางระบบวางเอียงเสร็จก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับว่าน้ำพอใช้บ่เป็นจั่งใดนะครับ อันนี้ผมก็สิทดสอบปั๊ม ไว้ซะก่อนนะครับว่าทำงาน อยู่ประมาณเท่าใดผมก็สินั่งเบิ่งจักประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วผมก็สิ เก็บของกลับนะครับมื้อนี้สิเอาส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ขอเฮ็ดไปมื้อละเล็กมื้อละน้อยครับเพราะว่า เฮ็ดผู้เดียวนะครับ เฮ็ดผู้เดียวต่อท่อผู้เดียวอิหยังผู้เดียวนะครับแอร์แวร์นี่ผมก็เฮ็ดมาแต่บ้านนะครับ ถือว่าเพิ่มแรงดันให้ปั๊มให้น้ำได้สุดยอดอยู่ครับ ผู้ใดอยากลองก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ นี่นะครับ เป็นท่อนะครับ อันเป็นอากาศบ่มีน้ำนะครับ น้ำสิอยู่ประมาณนี้นะครับ น้ำสิอยู่ประมาณนี้ลงมานี่ น้ำมานี่ลงนี่เลยนะครับ ดันไปนี่เลย ข้างบนนี่ก็สิเป็นอากาศนะครับ ข้างบนนี่ นี่นะครับ เนี่ย บ่มีน้ำนะครับ อันนี้ท่อ 4 นิ้วนะครับ มารถ 3 นิ้วจากปั๊มมานะครับ อันนี้ ผมก็ยังบ่ทันละค้ำได้อิหยังดีๆอยู่ครับ ท่อนะครับ ตอนนี้แดดเบิดละ บ่มีแดดนะครับ แดดหายแล้วนะครับ ขนาดบ่มีแดดนะครับ ถือว่าแผงโมโนฮับเซลล์ใช้ได้นะครับ เยี่ยมเลยนะครับ เบิ่งน้ำนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ ไว้คลิปหน้าผมสิมาอัปเดตให้เบิ่งมื้อแดดออกเต็มนะครับ มื้อช่วงจักเช้าเที่ยงซี้นะครับ แล้วผมสิมาลองทดสอบให้เบิ่งว่าน้ำสิแรงส่ำใดนะครับ ถ้าปั๊มทำงานเต็มแดดมาเต็มนะครับ สำหรับวันนี้ฝากพี่น้องติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ กับช่องบ่าวงามไทบ้านนะครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ